สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-15 สิงหาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นเรื่องอะไรฟังไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเราก็มาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้นะคะชาวราศีมังกร ต้องขอเรียนตามตรงว่างานของท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยถึงเหนื่อยมากๆเหนื่อยมากการทำงานในช่วงนี้เพราะว่าดาวหลายๆดวงมาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะดีมากนักฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเครียดหรือว่าอย่าเพิ่งวิตกกังวลใจล่วงหน้านะคะเพราะจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นค่ะพอผ่านพ้นช่วงระยะเวลานี้ไปหลายๆสิ่งหลายอย่างจะค่อยๆคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะขอให้ท่านอดทนนิดนึงสำหรับช่วงระยะเวลานี้ค่ะข้อดีงานเก่าๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านจะทำสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาต่างๆนานาจะได้รับการแก้ไขในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันแต่อุปสรรคก็คือคนช่วงนี้อุปสรรคหลักๆของท่านเลยคือคนเข้าใจผิดในคำพูดท่านสั่งอีกอย่างทำอีกอย่างช่วงนี้หากท่านมีนัดหมายต่างๆนะคะข้อนี้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นนัดหมายเรื่องของการงานหรือเรื่องส่วนตัวขอให้ท่านนั้นระมัดระวังผิด ระวังคนจะผิดนัดเลื่อนนัดไม่ทำตามคำพูดมีการรับปากต่างๆนานากับท่านเอาไว้แต่พอถึงเวลาไม่สามารถทำตามคำพูด ที่ได้รับปากกับท่านเอาไว้ฉะนั้นช่วงนี้อย่าไว้ใจใครมากอย่าเชื่อใจใครมากจนเกินไปโดยเฉพาะท่านใดนะคะที่ทำมาค้าขายหากท่านนั้นหากลูกค้าจะออเดอร์สินค้า ขอให้ท่านนั้นทำหนังสือสัญญาให้ชัดเจนต้องเก็บค่ามัดจำทุกครั้งห้ามใช้คำว่าเชื่อใจหรือห้ามใช้คำว่าใจวัดใจโดยเด็ดขาดท่านจะต้องละเอียดรอบคอบ save ตัวเองให้ดีๆและทุกด้านไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ และไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตาม อย่าไว้ใจคนมากในช่วงระยะเวลานี้ รวมถึงตัวท่านเองก็อย่าเผลอไปรับปากอะไรกับใครง่ายๆ ให้คิดก่อนที่จะรับปาก ระวังเมื่อถึงเวลาท่านไม่สามารถทำตามคำพูด หรือว่าทำตามที่ได้รับปากกับเขาเอาไว้ ขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆนะคะ ท่านจะได้ไม่เสียหาย จะได้ไม่เสียใจ จะได้ไม่เสียความรู้สึก โดยเฉพาะนัดหมายที่สำคัญสำคัญและเกี่ยวกับเงินเงินทองทองค่ะ ช่วงนี้งานของท่านมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ท่านมักจะได้สัมผัสกับงานยากงานหิน มักจะเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนสูง และเป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดและซับซ้อน ขอให้ท่านใจเย็นๆ มีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆนะคะ เพราะหากท่านโฟกัสที่งานตั้งใจทำงาน สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จค่ะ และเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมนะคะ ยังมีคนคอยให้กำลังใจท่านอยู่ค่ะ หากเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงนี้งานท่านทำได้แน่นอน แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าปัญหาจะเกิดขึ้นบ่อยมาก แต่ด้วยสติปัญญาและไอเดียของตัวท่านเองนะคะ ชาวราศีมังกร ช่วงนี้นะคะ ท่านมักจะแก้ไขกับปัญหาได้ด้วยตัวเองค่ะ แต่ท่านอย่าใจร้อนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าช่วงนี้งานของท่านจะไม่ค่อยได้ดังใจท่านมากนัก ช้ากว่าปกติ การติดต่อประสานงานก็จะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควร มีปัญหาจุกจิกกวนใจท่านตลอดเวลา ช่วงนี้เหนื่อยมากปาดเหงื่อรายวันกว่างานจะสำเร็จ ที่สำคัญงานเก่ายังไม่เสร็จ มีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาอีก งานจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ คนเดียวรับผิดชอบหลายอย่างทำหลายหน้าที่ในเวลาเดียวกัน ส่งผลให้งานของท่านนั้นเสร็จล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็น แต่ว่าโดยรวมท่านสามารถรับมือกับงานได้นะคะ ยังไม่เกินความสามารถของท่าน ท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติ หรือทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ ช่วงนี้งานจะไม่ค่อยราบรื่นมากนักต้องรอคอยข่าวบางอย่าง แต่พอผ่านพ้นช่วงนี้ไปจะมีข่าวดีๆเข้ามานะคะ ข้อดีนะคะ ช่วงนี้ท่านแก้ไขกับปัญหาได้เก่ง แก้ไขได้ทุกๆปัญหา ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์หรือว่ารับงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ ขอให้ท่านระมัดระวังการรับงานนิดนึง ตกลงรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนนะคะ แล้วท่านค่อยลงมือทำงาน มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ การงานเหนื่อยแต่กลับมีข่าวดีด้านการเงินนะคะ เงินบางอย่างท่านไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาค่ะ หากการเงินเป็นเงินหมุน เพราะว่าท่านทำอาชีพอิสระหรือว่าค้าขายนักลงทุน ช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น หากมีรายรับเพียงช่องทางเดียว การเงินท่านก็จะมีใช้ได้คล่องมือขึ้นค่ะ ช่วงนี้นะคะ ท่านอยากกินได้กิน อยากจะใช้ก็ได้ใช้ คนช่วยเหลือ support หนุนหลังมีหลัง ที่สำคัญมีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองด้วยนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านถูกใจค่ะเช่นเสื้อผ้าเครื่องสำอางกระเป๋ารองเท้าอุปกรณ์การทำงานจะได้กินอาหารอร่อยๆที่ท่านไม่ได้กินมานานจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปขึ้นอยู่กับว่าท่านจะไปหรือไม่เท่านั้นเองนะคะช่วงนี้ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นค่ะสำหรับเรื่องของการเงินสามารถบริหารจัดการกับหนี้สินต่างๆได้ถึงแม้ว่าจะมีช่วงจังหวะที่เงินจะตึงๆมืออยู่บ้างแต่ท่านจะไม่ถึงขั้นเงินขาดมือแต่ท่านเองก็จะเหนื่อยกับการทำงานหาเงินพอสมควรนะคะช่วงนี้ท่านไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆค่ะข้อดีปากมีเสน่ห์พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีมากหากเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะสำเร็จทุกครั้งและหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเจรจาต่อรองเรื่องต่างๆนานาขอให้ท่านเร่งพูดคุยในช่วงนี้นะคะช่วงนี้รายรับเพิ่มขึ้นแต่จะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปค่ะช่วงนี้รายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะรั่วไหลพอสมควรโดยเฉพาะรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาเยอะมากรายจ่ายบางอย่างมักจะเป็นรายจ่ายแบบบังคับไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะ และรายจ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครองบุตรหลานหรือว่าสัตว์เลี้ยงจะเพิ่มขึ้นมีดวงเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางจะเพิ่มขึ้นฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินนิดนึงเพราะว่ารายจ่ายที่ไม่ทราบล่วงหน้านั้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรค่ะบางอย่างไม่ได้ตั้งใจซื้อเจอปุ๊บซื้อปั๊บหรือไม่ก็ลดราคาหนักมากไม่ซื้อไม่ได้เดี๋ยวเขาจะไม่ลดฉะนั้นช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติให้มากๆนะคะเพราะเงินของท่านนั้นเข้ามาดีนะคะบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางเลยทีเดียวแต่ความอยากจะหลอกล่อเงินในกระเป๋าของท่านเยอะมากๆท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ค้าขายงานบริการนะคะช่วงนี้งานของท่านจะเข้ามาดีพอสมควร รวมไปถึงท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดด้วยนะคะช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะสามารถแก้ไขได้ขอวงเล็บนิดนึงช่วงนี้ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะมาที่ความรักของท่านกันบ้างนะคะชาวราศีมังกรคนโสดค่ะช่วงนี้หากท่านเปิดใจไม่ปิดกั้นตัวเองท่านจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะและหากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะขอให้ใจเย็นๆเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆซะก่อนเพราะช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์เนื้อหอมคนอยากเข้าหาและคนที่เข้ามาโอกาสสูงมากที่มักจะเป็นคนที่โสดไม่จริงเช่นมีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วมีคนคุยแล้วนั่นเองระวังจะตกเป็นมือที่3โดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วค่ะช่วงนี้ชีวิตคู่ราบรื่นไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีงอนกันบ้างซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของท่านและคู่ครองช่วงนี้คู่ครองจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ดีในทุกๆเรื่องมีบ่นท่านบ้างแต่ก็เพราะว่าเป็นห่วงท่านชาวราศีมังกรดื้อเงียบ ช่วงนี้คู่ครองจะเป็นห่วงท่านนะคะช่วงนี้หากท่านต้องการความช่วยเหลือให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่คู่ครองรักและเป็นห่วงท่านแต่ท่านอารมณ์ร้อนมากๆขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้นะคะท่านร่างกายอ่อนแอมีดวงป่วยไข้เล็กๆน้อยๆเช่นเป็นหวัด เป็นไข้ตัวร้อนปวดหัวบ่อยระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบเป็นหวัดติดเชื้อต่างๆได้ง่ายมากๆมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์บริจาคโลหิตบริจาคโลงศพหรือว่าหากท่านสะดวกที่จะทำบุญในรูปแบบต่างๆท่านสามารถทำได้เลยนะคะหากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งค่ะขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ